ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ และการแถลงนโยบายประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด Yamaha ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่จะมาถึง งานนี้นับเป็นงานแรกของปีที่ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าห้ามกระพริบตา Yamaha จะมีการประกาศถึงแผนงานในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะมีทิศทางไปในแนวทางไหน จะมีการสานต่อนโยบายเดิม หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใดๆ บทสรุปของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไร และในปีนี้จะมีการคาดหมายถึงแนวโน้มความเป็นไปได้ ที่ Yamaha นั้นจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นเพียงใด สำคัญที่สุดก็คือจะมีการประกาศถึงแผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ในปีนี้จะมีจำนวนกี่รุ่น และก็แน่นอนครับว่าในการแถลงนโยบายประจำปีนั้นก็จะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ จากการตรวจสอบกระแสข่าวล่าสุดนั้น มีความเป็นไปได้ครับที่ Yamaha จะเปิดตัวรถใหม่ พร้อมกันทีเดียว สอง รุ่น ในงานแถลงนโยบายประจำปีครั้งนี้ ย้ำนะครับว่า Yamaha อาจจะมีการเปิดรถใหม่ ในงานครั้งนี้รวมทั้งหมด สอง รุ่น จะเป็นรุ่นอะไรนั้นต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ เพราะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันกับคุณผู้ชมได้ว่า Yamaha นั้นมีแผนการแนะนำรถใหม่รุ่นอะไร ในช่วงที่ผ่านมาผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า เพื่อนบ้านของเราก็คือที่ Yamaha เวียดนามนั้น ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่มีชื่อว่า Neo เพิ่งจะเปิดตัวไปวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็มีโอกาสสูงครับที่ Yamaha เมืองไทย จะทำการเปิดตัวเจ้า Neo เช่นกัน อีกรุ่นหนึ่งที่จะมีการเปิดตัวนั้นเป็นรุ่นอะไร ต้องมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิด เพราะว่าผมจะมารายงานข่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Yamaha XMAX Connected ที่เปิดตัวไปในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นการเปิดตัวและทดสอบที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ และมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และล่าสุด Yamaha ก็ได้มีการส่งรถ XMAX Connected ไปยังดีลเลอร์ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุณผู้ชมที่สนใจก็ไปดูกันได้ครับ เพราะว่า XMAX Connected นั้นได้มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน มันคือนิยามใหม่ของคำว่า Premium Sport Scooter ให้ความคมเข้มเร้าใจ มาพร้อมกับไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงตัว X หน้าจอเรือนไมล์คู่ เชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างผู้ขับขี่ได้ทุกเส้นทาง ไปไหนได้ทั่วไทยด้วยระบบนำทาง Garmin Street Cross Navigation ซึ่งแอปตัวนี้สามารถโหลดฟรีได้ มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยครับว่าต้องเสียเงินค่าโหลดมาใช้หรือไม่ ยืนยันครับว่าโหลดฟรีครับ จุดเด่นที่ผมมีความชื่นชอบอย่างมากก็คือ การใช้หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ให้ความสวยงามเป็นอย่างมากครับ ทำงานร่วมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ซึ่งเป็นครั้งแรกในวงการมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มของ Big Scooter ที่ให้ความทันสมัย สะดวกในการใช้งานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ Y Connect สิบเอ็ด ฟังก์ชัน ที่ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมที่เคยมีอยู่ เก้า ฟังก์ชัน โลกยุคใหม่คือโลกการเชื่อมต่อการสื่อสาร ดังนั้น XMAX Connected ชื่อรุ่นก็บอกอยู่แล้วครับว่าคือการเชื่อมต่อ ก็มีความคาดหมายกันครับว่า XMAX Connected รุ่นใหม่ จะได้รับการตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างดี ตลอดช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา XMAX สามร้อย สามารถทำสถิติยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก ด้วยตัวเลขการขายกว่า หนึ่งแสน คัน มากกว่า Yamaha ทุกประเทศ ทั้งในยุโรป เอเชีย แม้ว่าในปีที่ผ่านมาจะประสบปัญหาเรื่องของชิปขาดแคลน ส่งผลให้ยอดขายของ XMAX นั้นปรับตัวลดลง เพราะว่าไม่สามารถผลิตรถออกมาขายได้ แต่ว่าในปีนี้มีความพร้อมมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว Yamaha ได้จัดส่งรถ XMAX Connected ไปยังทั่วประเทศ ไปดูตัวจริงครับว่ามันจะให้ความคมเข้มเร้าใจเพียงใด สำหรับการเปิดตัวรถใหม่ของ Yamaha สอง รุ่น และการแถลงนโยบายประจำปีนี้ ผลออกมาจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ
ใหญ่ Yamaha XMAX Connected ใหม่หนึ่งเดียวต้อง Max